อ้าวคุณหมอ จะกลับบ้านแล้วเหรอคะ
จ้ะ วันนี้แม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ตอนกลางวันก็ทานได้เยอะค่ะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ถ่ายเลยอะค่ะ
ถ้าวันเดียวก็ยังโอเคอยู่แต่ถ้าหลายวันเนี่ยใจต้องให้ยาระบายด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวหมอจะไม่อยู่ตั้งหลายวันยังไงก็ ฝากแม่ด้วยนะ
<laughs> ได้ค่ะ
แม่คะ แม่อย่าดื้อกับใจนะคะแม่ต้องทานยาด้วย เดี๋ยวช่อต้องไปทำงานต่างจังหวัดตั้งหลายวันนะคะกว่าจะกลับ ถ้ากลับมาแล้วเนี่ย ช่อจะรีบมาหาแม่เลยนะคะ